เออกินข้าว อันนั้นวางเทเทปลาแดกใส่อีก อย่างอื่นได้แล้วแต่ว่าขาดปลาแดกอะนะ
แต่ว่าเขากินปลาแดกคักบ้าน
อืม เน้นปลาแดกล่ะบักนายยังว่าบ้านเราก็เน้นปลาแดกมันว่า อืม
เป็นจั่งใดแมงวันก็จั่งบ่มา
เอาแนวมาติด
ไปเลย มาหยังอะ
เออมันซื้อจักไม้น่ะ
หือ หยัง
อีแดงมันซื้อจักไม้
ไม่ยัง
ฮะ ไปแม่
ไปมึง
รสนี้พอดีอะ รสนี้
เอาสิเผ็ด
ต้องให้เขาชิมเอา
อืม
ปากไผปากมัน
บ่มันคือกัน
มันปะบ่ได้ดอก
เราต้องให้เขาซีมเอาหาก็จะถูก
อืมตักใส่ช้อนให้เขาชิม
ถ้าบักหุ่งหยาบกินบ่ได้เด้ ดีนะบักหุ่งมันกรอบ บักหุ่งมันกรอบ
บักพริกจักหน่วยคือเผ็ดแท้
หก
อืม บักพริกมันเผ็ดเดะนี่
บักห่านี่ขอเงินกูอีกแล้วร้อยหนึ่งพะนะมื้อนี้วันที่เท่าใด
ที่สามสิบ
สามสิบสามสิบเอ็ดว่ามื้ออื่นเงินออกพะนะ มันสิทันหรือมันเที่ยงสี่สิบสาม
สิเอาเงินไสให้มัน
มันบ่มีเขาก็บ่โอนเนาะ
อืม มันบ่มีเงินโอนในบัญชี ร้อยเดียวหนึ่ง ยืมหมู่เขาโลด อืม เงินออกก็ให้เขา